สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงกันเบิดสุผู้สู่คนทั้งลาวทั้งไทยและทั้งต่างประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็พบกับ YouTube สาวแรมเชโนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้สาวแรมสิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นทางอู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแปลงรถแปลงรางพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิ่งเพิ่นแปลงรถแปลงรางเนาะพาไปรับชมกันเลย มารถลากพ่อพี่น้องมื้อนี้02เขามาแปลงแหนบ เขามาแปลงแหนบรถเนาะ
นี่ห้องน้ำยา
นี่เนาะ
เห็นบ่
ลาก18ล้อพ่อพี่น้องเนาะ
แล้วก็โทรเอาเงินนำลูกสาว โทรพิดอัพลูกสาว
อนามัยรถเพิ่น
เอาหันอันนั้นบ่แน่นบ่จะมันจะขาดเนาะหนูเนาะ ย่วงหันแน่นนะ
ล่างนี่พ่อพี่น้องด้านหลังรถลากนี่ น้องเนาะ ลากคันนี้ก็แก้รถได้พ่อพี่น้องแก้รถแก้รางเขาออกให้เลยเนาะ เนาะ เอาแปลงรถแปลงรางเด้อพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็ เนาะ หามตีนรถพ่อพี่น้อง แปลงแหนบมื้อนี้ แหนบรถลาก ตึมๆมันช่วยกันพี่น้อง อยากช่วยงานกัน
บ่มีหัวว่านไหน ว่าน
เนาะข้างกันกะ
นี่แหละพาผมไป
ตู้เพิ่นก็เฮ็ดเช็ครถเพิ่นพี่น้องเนาะ
พาไปเลยเป็นประกอบ
เราก็ ยังบ่โดนเพิ่นก็ออกไปเฮ็ดเวียกแล้วพ่อพี่น้องเนาะรถ05ก็เนาะ
ใส่ตัวนี้แล้ว
ยังแต่รถ08แหละพ่อพี่น้องวันนี้เนาะ ยังรอเครื่องอะไหล่เพิ่น
มันหัวในเงาว่าน บดเด็ก เงาว่านออกเลย
<laughs> กำลังเอาตีนออกแล้วพ่อพี่น้อง ไปเบิ่งใกล้ๆกันพ่อพี่น้อง ดึงออกแล้ว
เอาลงไว้ครับ ลงไว้หันได้ตีนมันขนาด
ลง
ลงลงลง
ลงดีแล้วลงดีแล้ว
เออ
เนาะ ส่วนหลายรถอยู่อู่จะมีปัญหาเป็นแหนบเนาะพี่น้องหลายเนาะ รถแก่เครื่องหนักพ่อพี่น้องเนาะ เราก็ต้องได้เช็คแหนบตลอดพี่น้อง รถด้ามก็แหนบเนาะเข้ามาก็เนาะส่วนหลาย
ตรงนี้
เนี่ยพี่น้องเนาะ
เอา
อ้าวพ่อแม่พี่น้องมามื้อนี้ก็เปลี่ยนตีนรถนำพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะกับแหนบแน่พ่อแม่พี่น้อง ตีนรถก็ หัวพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นหัวสองตีนมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิเปลี่ยน อีกสองตีนเนาะเอาตีนทางนี้ออกอีกสองแล้วเอาออกอีกสองตีนด้านหลังพ่อแม่พี่น้องหัวเนาะ วันนี้อากาศดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะแดดก็บ่แรงพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ลมพัดวอดวอดพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ
คันไฟสองห่อมันจะพุ่งเนาะ ของข่อยนะมันกัดซ้ำตอนเช้าจนจะตาย
ใช่
ใช้เบรกกับเบรก
หายแล้วว่า
โอ้ยหายยัง
ยิงสั่งมาให้นะ
ฮะ
ยิงสั่งยังมาให้นะ
สั่งไหน
เดือนในตีน
โอ้โหนะ
แต่ว่าจะมาเฮ็ดเวียกนำ
บ่
<laughs>
เอาซักมาดู
โอ้ยลุกขึ้นไปคราวเดียวใส่เลย
ออกเหยียบตีนว่าโอ้ยพ่ออีก
เพิ่นเอาแซงให้น้องเข้าไปห้องอะเนาะ
ตายได้ออกไปก็ตายตายนี่
ถ้าจะแจกห้องงานบ้านอยู่เด้
<laughs> เจ้าของรถลากเขาคันนี้เนาะ
อย่าป้าก็ได้ นี่ที่เอาก็ได้นะ
ห้องไหน โอเค
<laughs>
แน่นอน
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นน้องจานเพิ่นก็เนาะ อันนี้ก็สร้างไว้เนาะแปลงรถแปลงราง
ตั้งเหยียบไป
นั่นมีแค่มอนเนาะมอนจะเทิงนี่ออกอะไร
วันแล้วยังไงเห็นแนวเห็ดไฟ
มื้อนี้ก็สร้าง4 คนพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ
หนาว
ก็หั้นก็
ไม่หักกระซื้อเนี่ย
เพิ่นขับรถพ่อแม่พี่น้องเจ้าของรถเพิ่นเนาะเพิ่นมาช่วยกันเนาะ
65
เฮ็ดเวียกช่วยงานนี่แหละ
ได้ เพิ่มเดียวนะ
แปลงรถลากคันนี้
เดียวเลย เป็นแต่จะเอามาใส่
เอาสิชอบตัวนี้มาใส่
ฮะ
มอนโตสีนะ
แน่ด้านข้างนี่พ่อพี่น้อง ด้านข้างเนาะ
มือขวาเด้อ
รถลากก็นี่ยาวพ่อพี่น้องโค้งยาวพ่อพี่น้องเนาะ ยาวก็ต่ำพ่อพี่น้องเนาะโครงสร้างของเพิ่นเนาะ
เดี๋ยวลงไป
ต่ำลงตัวนี้เนาะ รถลากก็แก้ปูนได้พ่อพี่น้องเมื่อก่อนนั้นรถลากก็ออกไปเอาปูนเนาะเมื่อก่อนเนาะ รถลากที่เพิ่นมายกเครื่องจักรเด้พ่อพี่น้องรถเครื่องจักรรถ05เนาะ ออกตัวนี้เพิ่นก็ไปเอาปูนเนาะอยู่โรงงานปูนซีมังพ่อพี่น้อง
ไปนอนพักลูกมันก็แน่อยู่หรอก
นี่พ่อพี่น้องวิธีเพิ่นเอาตีนรถเขา
อันนี้ใครมันออกนี่จึงไปหลักเอา
ใช้รถ
ผมไปหลักเอาผักแล้วไก่ของใช้อะไรสี่หาหน่วยจะมาบอกจับ
โดย
จักคนเล็บเราไปฝากลูกไก่ของใช้ที่ไหนอยู่
เด้
ได้อยู่นะประมาณเลยดิ
เรียก <laughs>
ปกติว่ะ
ทางนี้เห็นหมดเลย
ยา
เอาบักจอยไปใส่ซะ
ไปเรีย
โอ้
บ่าวเวียงจันทน์นะเดี๋ยวนี้
เราได้จัด
โอ้โธ่
บ่แม่น
มาพี่เชื้อจิตา
บ้านอยู่เวียงพุ่นละ
บ่แม่นตัดผมใหม่แล้วบ่ตัดผมใหม่แล้วบ่
ตัดไม้เล็บอยู่กับจับไว้ง่ายเนาะ
แม่นแล้ว
กี่ประเทศผู้ชื่อผู้ชื่ออยู่ละ จนเขาว่าคนมันหลักเล็กก็เห็นเลย
อันเฮ็ดอยู่ห้องการเด้อบ่จอดนะ โอ้เพิ่นสิเที่ยวเขาเพิ่นครัวบ่มีของกินนะคันบ่ฮอดโมงนะอยู่หั่นนะ แล้วเขาซื้ออยู่นอกมากินแล้วจบ
<laughs>
แต่แล้วเกินไปพุ่นก็มีอัตรากิน
เออ
เอาไปกินครับ
อัตรากินแต่ว่าเขาบ่ได้กินคืออยู่เฮาเด้อย่างไปกินโลดเนาะ
เออ แม่นน่ะ
พัดลมมืออยู่หันวะ
ผัดลบมันอยู่หันได้ผัดลบ
เขากินหมดแล้วเขาล้างถ้วยล้างบวงฮอดโมงพุ่น กินพร้อมเจ้าพร้อมนาย
อืม
ยังไง
คือดื้อแนบขาด
แหนบขาด
มันทางบ่ดี
เนาะ ทางบ่ดีรถหนักเฮ็ดให้แหนบขาดแหนบหัก
ไปจะได้ก็เฮ็ดดอน ไปจะได้เฮ็ดบอดไปอยู่ซื้อเนี่ยขาดซื้ออยู่
เอา
นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแต่ละมื้อละเว็นกันเนาะ จะมีเวียกเข้ามาคุมื้อพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วรถก็เข้ามาเช็กก็คุมื้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ รถเช็กแล้วเพิ่นออกไปออกไปก็คันใหม่เข้ามาพ่อแม่พี่น้องสลับผลัดเปลี่ยนไปแต่ละมื้อแต่ละเว็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพิ่นก็ <laughs> ไปเอาตีน ทางหลังของรถลากออกมาอีกพ่อแม่พี่น้องภาคนั้นเนาะตีนหัว นี่คือรถลาก18ตีนเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ คันสีบอลนี่พ่อแม่พี่น้อง02เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ลงรถลงรถ
บ๊อบ บ๊อบ
เฮ้ย
แจซอซี่มาไง
ไปโต
แจนั่นก็ได้ฮะเท่าเอ็ดนาโตบล็อกสี่เหลี่ยมฮะ
นะช่วยกันหลายคน เพิ่นเอาตีนรถเข้าพ่อแม่พี่น้อง
บอกหน่อยวะ
เอาบล็อกสี่เหลี่ยมมาเด้บล็อกหันจางรถนะสี่เหลี่ยมฮะ บล็อกเสาเอ็ดนะ
กรอบเขาละ
รถสิโอ้ยังโดนออกอยู่เนาะ
<laughs>
บัวแล้วกว้างเลย วันนี้ ถูกนั่นแล้วเอาตัวนี้เอาตัวนั้นออกมาจอด
ยางหัว ยางใน มื้อนี้เพิ่นแป้งรถตัวนี้พ่อพี่น้องรถปลาดูเนาะ แน่เพิ่นจะเน้อวะนี่ พ่อพี่น้อง มีกล้องพ่อพี่น้องพุ่นนะ แปลงรถเนาะ รถหัวหน้าในอู่นี่แหละพ่อพี่น้อง แปลงเนาะมื้อนี้ มีแสลงก็อยู่กับลูกชายพ่อพี่น้อง แปลงรถนี่ ดินพ่อพี่น้องเอ้ย ดินย่อยเนาะก็จอดรถนำมื้อนี้เนาะครบเบิดเลยนี่ เนาะ ดินย่อยใส่แขน เด้อพ่อพี่น้องรถนี้เพิ่นก็แปลงเป็นเด้อพ่อพี่น้องบ่ทอแต่รถสร้างทางเนาะ พวกรถใหญ่ได้เบิดเนาะพ่อพี่น้องเนาะสร้างอยู่บริษัทสม สร้างอยู่บริษัทเลข8พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดได้นี่เนาะ อ้าวพุ่นก็ได้พ่อแม่พี่น้องรถ เพิ่นคนทางแก๊สพ่อแม่พี่น้องค่าออกซิไปจอดอยู่บนโรงงานเนาะ มันก็แปลงรถพ่อพี่น้องวุ่นๆอยู่เนาะพู้
หลายพวก
แปลงรถ3จุดเลยมื้อนี้ นะ เนี่ยพ่อพี่น้องเนาะ จอดอยู่นี่เลยพ่อพี่น้องจอดอยู่บนข้างเรือนเสาแรมนี่แหละพ่อพี่น้องแปลงรถพ่อพี่น้อง ใส่ลีนรถพ่อพี่น้อง <laughs> เนี่ยพ่อพี่น้องเขารถกล้องเลยเนาะ รถก็เฮ็ดมาเพื่อคนโดยเฉพาะเลยเนาะพ่อพี่น้องเขารถกล้องก็วิดเนาะสูงอยู่ แปลงรถ เขาปอกๆแป๊กๆอย่างนี้พ่อพี่น้อง จากเมืองแล้วเนาะพ่อพี่น้อง เอาลีนใส่ เปลี่ยนหลายอย่างอยู่เนาะ
แล้วแล้วพ่อ
สตาร์ทลองนะ
เด็กแก่เด็ก
<laughs> เออ พ่อพี่น้องมื้อนี้รถมันก็ตัก เอาหินใส่กองแล้วพ่อพี่น้อง ดันหินขึ้นเนาะใส่กองได้เนาะ เด้พ่อพี่น้อง นี่เด้พ่อพี่น้องรถมาใกล้ๆกันเนาะ ตักหินเนี่ยเป็นกองเดียวกันพ่อพี่น้องรถเป็นหินกองยายเนาะ สีดันขึ้นไปดันขึ้นไปให้เต็มอยู่เทิงรุด02พ่อพี่น้อง เรื่อยเนาะ รถรุดนี่จะมี2คันพ่อพี่น้อง คันหนึ่งแหละเพิ่นออกไปเฮ็ดแคมป์นอกเนาะเฮ็ดเวียกอยู่แคมป์นอกพ่อพี่น้องตอนนี้คันที่2เนาะอยู่แคมป์ใน นี่แหละพ่อพี่น้องเลยเนาะ ส่วนขึ้นส่วนขึ้นแล้ว เนาะ หินมาแต่พุ่นแหละตีรถด้ามเพิ่นขนเข้ามาเด้พ่อพี่น้อง แต่มื้อก่อนนะเนาะ รถด้ามเบอร์12กับเบอร์53พ่อพี่น้องเพิ่นขนเข้ามาเนาะ แน่พ่อพี่น้อง เอาพ่อแม่พี่น้องมาฮอดนี้เนาะก็ถึงเวลาสมมาพาควรแล้วเด้พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับสิขอจบคลิปกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดกระดิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี